นี่อะไรนี่ กอไก่
กอไก่
อันนี้
ขอไข่
นี่
ขอขวด
อันนี้
โอ้ย
นี่ นี่อะไรลูก
คน
ขอคนอันนี้คอละ
ไก่ย่าง
อันนี้คออะไร คอละคัง
ลานู
นี่อะไรนี่
เจต้า
อันนี้อะไร อันนี้อะไร งองูอันนี้อะไร
เล็บ
จาน
จาน
อ๋อ
กิน
หอชิง
หาง
ชอช้าง นี่อะไร
เอ๊ะ
เออนี่อะไร ซอ นี่อะไร ซอโซ่ไหม
เธอ
ซอโซ่อันนี้ โอเคเชอ
เธอ
เชอ อันนี้
นี้
เอาผู้หญิงอันนี้
ยา
ดอชดา นี่อะไร
ตา
ตาปตัก ฐาน
โอ
โท
เท้า
เท้า
นนิน
นอนเนน
เท้า
กระเด็ก
แยก
กระเด็ก นี่อะไร
เก้า
ทอถุง
หา
ฐาน
ห
ธง
หนู
หมู
ไม้
ไม้
บุปา
พา พอพึ่ง ฝอ
แม่แม่
ฝอ
ฝา
ฝอฝา
เอ
พอ
อัน
พอพาน
ฟอ
ฟออันนี้ก่อนอันนี้ก่อน นี่ก่อนลูกอันนี้ก่อนนี่เลย
ฟัน
เอาไป
อันนี้ก่อนนี่ก่อนมาค่อยมายังไม่ถึง
อะไร
นี่อันนี้ก่อนฟออะไรนี่
นี่ก่อน อันนี้อะไรฟอฟันฟอฟันเหรอฟันไหนฟันฟอฟัน
นี่ฟอ
เอาแม่ไปก่อนอันนี้ฟอฟัน พูดดิลูกฟอฟันฟอสำเภา อันนี้อะไร ม้า ยอยักษ์ รอเรือ เรือลิง
แข
แขน
ยา
สลา
กี
เออสี นี่อะไร
เสีย
เออเสือ อันนี้อะไร
หอ
หอหอหีบใส่ผ้าอันนี้อะไร
หีบ
จุ
จุลา
เราจุลา อันนี้อะไร
อาม
เอาอ่านน้องๆอันนี้อะไร
พูด
หูกตาโต
และทอดก็